สวัสดีครับวันนี้เรามีนิส s ัน NV นะตัวแคบใหญ่นะครับผมปี1999นะสีบรอนเงินนะครับผมล้อแม็กเป็นไกดิสเบรกคู่หน้านะครับ mm hmm. ตัวนี้เป็นเกียร์ตัวแมนนวลนะครับเกียร์ธรรมดากระจกเป็นมือหมุดนะครับรถ mm hmm. บ้านเหมือนกันนะครับรถบ้านแท้ๆเลยติดแก๊ส LPG ลงเล่มแล้วนะครับ ใช้งานได้อีกประมาณ5ปีนะครับผมสีสันภายนอกสวยครับสีค่อนข้างเต็มนะครับผมเครื่องเดินดีไม่มีสะดุดนะครับเกียร์เกือเข้าปกตินะครับขับง่ายนะเครื่องยนต์เดินเงียบนะครับนี่สตาร์ทรถอยู่นะครับผม ล้อแมตเป็นไกลนะครับนิดเบรกคู่หน้าจกมือหมุนนะครับภายในสวยนะครับเบาะผ้ากำรรมะหยี่เดิมนะมีนั่งทับหลังได้นะครับผมแอร์เย็นนะครับวิทยุมีฟังนะ ที่กำลังมองหารถกระบะไซล์เล็กๆเอาไว้บรรทุกวิ่งตามต่างจังหวัดหรือว่าอาจะทำธุรกิจเปิดท้ายขายของต้องการใช้รถกระบะันา,าเล็กๆแบบประหยัดน้ำมันนะครับสนใจลองทักกันเข้ามาได้นะนิสสัน NV1999 เครื่องยนต์1.6เกียร์แมนนวลน,นะครับติดแก๊ส LPG ลงเล่มเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครต้องการจะไปใช้เครื่องยนต์น้ำมันเบนซินล้วนๆถอดแก๊สออกได้นะจะได้มีพื้นที่ในการเก็บของไว้สัมภาระเพิ่มเติมนะครับรถวิ่งดีขับดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะวิ่งทางไกลได้แต่สบายเลยครับเจ้าของวิ่งกลับต่างจังหวัดบ่อยนะครับสีสันภายนอกรอบคันสวยนะไม่มีซิทไม่มีด่างนะครับ ใจทักมาได้นะครับที่เขตฉบาลรถบ้านนะหรือติดต่อสอบถาม0876722823นะครับไฟหน้าไฟหลังติดปกติไฟไม่มีแตกไม่มีชำรุดไม่มีเสียหายนะครับเราคล้าประมาณนี้นะครับผมสนใจติดต่อทักสอบถามกันเข้ามาได้นะ 087 6 7 2 2 8 2 3หรือเพจชบารถบ้านนิสสัน NV 1 9 9 9เกียร์แมนนวลน,นะครับผมเครื่องยนต์1นจกนะอลากำลังโอเคเลยช่วงล่างดีไม่มีดังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับใจเจอกันได้เลยชบารถบ้านนะครับผมติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณครบับเราพามาลองนะครับผมนิสสัน NV นะครับ มดานะมีเสียงท่อหน่อยๆนะครับแน่นๆเลยรับดีวิ่งดีพุ่งมากครับแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับวิทยุมีใช้งานได้นะช่องแอร์ครบสมบูรณ์นะภายในนี่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับผมรับดีวิ่งดีนะครับ ระบบแก๊ส LPG นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดแล้วนะครับรุ่นนี้ตัวแ c a ใหญ่รุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดแล้วนะครับขับดีวิ่งดีนะครับช่วงล่างไม่มีดังนะสนใจถักกันเข้ามาได้เลยต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ